สิ้นสุดการรอคอยกับเทศกาลดนตรีกลางเมืองนคร ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 1,800 ปี ของจังหวัดนครศรีธรรมราช คอนบีทเฟสติวัล 2025 อัดแน่นกับศิลปินชั้นนำของเมืองไทย จัดเต็มด้วย production เวทีแสงสีเสียง เอฟเฟกต์ระดับสากล 28 มิถุนายนนี้ ระเบิดความมันไปกับ Bodyslam Jeff Satur Three Man Down PROXIE Retrospect Paper Planes และ Singha Siam ปักธงความมันใจกลางเมืองนครณลานคอนบีทเฟสติวัลถนนเทิดพระเกียรติ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดจำหน่ายบัตรโปรแกงส้ม ราคา 1,100 บาทได้บัตร 1 ใบ จากปกติราคา 1,500 บาท และโปรคั่วกลิ้ง ราคา 4,000 บาท ได้บัตร 4 ใบ จากราคาปกติราคา 6,000 บาท ซื้อบัตรได้ทางแอปพลิเคชัน The Concert Con Beat Festival 2025 แล้วพบกันที่เมืองนคร